ทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็ออกจากเชียงคานแล้วนะคะ เราจะไปเดินสกายวอล์กกันค่ะทุกคน
น้องวีจะกล้าไหมนี่
จะกล้าเดินไหม
ถ้าไปก็ต้องกล้าแต่ขาน่าจะสั่น
หนูไม่กลัวความสูง
ค่ะน่าสั่น โอเค
หนูไปบ่อยแล้ว
โอเคค่ะ ไปลูกซื้อตั๋วก่อน
สามร้อยเท่านั้นเองเอาเอามาเลย นะจะไปตรงนั้น
นี่ทางนี้ลูกขายตั๋ว
ขายตัวเอ้ยตั๋ว หมวกเยอะมากที่นี่
โห น่ารักอ่ะ
อืม เปื้อนหมดละ
คุณลุงมีก็มี
นี่หกสิบบาท เด็กต่ำกว่าสิบสองปีสี่สิบโอเค ของเด็กๆยี่สี่สิบบาท ไปนู่นไปหาพี่ค่ะ
พักรองเท้าเลยเหรอ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปสวมซองข้างบนค่ะลูก
แต่ไม่ได้เลย
แต่แบบว่าบางคนอะรองเท้ามันแข็ง
ไปลูกตามบาบีไป ใช่
ที่เนี่ยหมวกเยอะมาก เพราะว่าแบบกลัวแดดร้อนนะคะทุกคน
ออกมาจากที่พักแป๊บเดียวทุกคนถึงแล้วอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถ
หนูไม่กลัวความสูง
สกายวอล์กก็คือสะพานกระจกใช่ไหมคะ
สูง
ใช่ค่ะ ไป เราไปไหว้พระด้วยลูก
ที่เหมือนบุวาเหรอ ตรงนั้นที่ด้วยนะคะทุกคน ก็จะมีของเล่นขนม
ที่มุกอยู่ในกระเป๋า
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถ เขาจะพาขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวเขาจะพาขึ้นไปต่อนะคะ
นี่มีหมวกน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน
หมวกเต็มเลย
นี่เป็นลายลาบูบู
หมวกเต็มเลย
เราสะพายแบบนี้ง่ายกว่าเนาะ
ไปไปตามปะปีไปลูก
นะคะ
จับดีๆนะคะลูกโดนัท มันมีจะไหล
เตี้ยม้วน
เอาลงได้เลยลูก อุ้ยลูกหัว
อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ไปหนูตามแบบปีไป
พี่บอยหนูว่า
เมื่อกี้มันมีก็โดน
ไหนโดนหัวโขกเหรอ
โดนหัว <laughs> ใช่ ไปค่ะ ไปไหว้พระก่อนลูก
แม่ถ่ายมาแม่ไปดีตาคนอีกเหรอ
ไปเลย ตามแบบปีไปเดี๋ยวไหว้พระใหญ่ก่อน
ใช่ไหมของพี่มีไหม
ที่ว่าไปตรงนั้นลูก หนูนี่ไง ไปเดินไปตามพี่พลไป หน้าโนโนโนไปข้างหน้าลูกอ้อมไปข้างหน้าค่ะ ไปไปข้างหน้าลูกไปข้างหน้า
สามารถเดินสกายวอล์กสามารถสอบถามธรรมชาติในถ้ำได้ค่ะ
ไปพาลูกว่ายน่ะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกจุดรอยต่อจะอยู่ด้านล่างค่ะ และนักท่องเที่ยวท่านใดที่เดินออกจากสกายวอล์กแล้วนะคะ สามารถคืนรองเท้าได้ที่ถังสีแดงข้างเต็นท์กองอำนวยการ และอีกหนึ่งจุดคืนได้ที่ถังสีดำกดขบวนรับส่งลงไปข้างล่างค่ะ
อันนี้เราถือตอนนี้นะคะ ทุกคนเรากำลังจะเดินเข้าแล้วนะคะ เขาบอกว่าห้ามนำอาหาร แล้วเครื่องดื่มทุกชนิดเข้า
ไปดูซิน้องวีจะกลัวเปล่า อะไรนะน้องวีกลัวไหมลูก
รองเท้าบนสกายวอล์คสามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกไปเก็บรอยต่อที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
พี่วีบอกห้ามมองห้ามมอง ห้ามมองเท้า ดูดิ
ต้องถ่ายภาพนิ่ง พ่อบอกให้มองบนยอดนู้น
จะไปมองพื้นสิลูก
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะพาไปมา มา
อ่ะงั้นเดินจูงมือแบบไปไปก็ได้ปะ
มาเดี๋ยวพี่พาไป
เอาค่ะ ไป
เขาจะไปตรงขาวๆ ตรงขาว
พี่เขาถ่ายรูปลง
ๆอันนี้อ่ะ
ไม่วีนัทก็ข้ามไปตรงนี้ไงแล้ววีนัท
อันนี้อ่ะอ่ะเขาจะไปตามเส้นขาวๆไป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  <laughs> จับลาไปก็ได้ปะ
มา
ไปที่น้องเมย์
ไม่มีอะไรมากเลย
ไปที่ลูกไป
สวยอะบรรยากาศไม่ต้องมองนั่นเลย เราจะขยับ
น้องวี เหงื่อแตกกลัว
จับเราไปที่
เออจับเรา
เออเดี๋ยวไปไปไปแบบนั้นแหละ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อะไรเดินไปเรื่อย
วีนัท เอาดีๆไปเร็วรีบเดิน มายืนตรงนี้
เดี๋ยวเราต้องวอล์กไป
แนะนำตัวทุกคนนี้เข้าไปยังตัวสกายวอล์คค่ะ รองเท้าบนสกายวอล์คนะคะ สามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออก
มันไปบ่อยๆก็ ไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชิน
ๆอืม
ใช่ป่ะวี หนูกำลังชินใช่ไหมลูก
น้องวีกลัวไหมลูก กลัวไหมคะนิ่งเลยนิ่งเลย
ไอ้หันมาหันมาชูนิ้วด้วย หันมาชูนิ้วด้วย
<laughs>
เป็นไง สัมภาษณ์ดิเป็นไง
เป็นไงบ้าง
อ้าว
ปะ
สัมภาษณ์ดิเป็นไง
เป็นไงบ้าง
หิว
เป็นไงคะ
หิวร้อนแล้วก็กลัว
กลัวเหรอคะตกลงกลัวใช่ไหม ปาไปคือรองเท้าพี่เขา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะลง
เขาบอกว่าให้เอาไปใส่ไว้ในถังแดงนะคะ
โอ้สวยสวยสวยมากมาก สกายวอล์ก เราโอ้ เราลงไปกันดีกว่าไปหาพวกแบบว่าน้ำเย็นกินเป๊ปซี่โคลาโค้กอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้ก็คือตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะทุกคน
บ้าเออใช่ใช่
รองเท้าเดินสกายวอล์กนะคะสามารถสวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ
คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดแล้วเพราะว่าจะรวมสามคืนเลย
ไม่เราอาจจะต่างแบ่งแบ่งตัดแบ่งก็ได้ค่ะลูก
ไม่ต้องถอดรองเท้ารองเท้า ที่จุดรอยต่อจะอยู่ด้านล่าง
ขึ้นเลยค่ะ
นั่งฝั่งนี้เหรอ
นั่ง
นี่นั่งตรงนี้ดีกว่า
ชอบ
ชอบ
อุ้ย
โดนทุกราว
ไปนั่งด้วยกันสิ
ไม่เอาพี่โบไม่ยอมนั่งกับหนูเองหนูจะจับ
เอาก็อยากนั่งตรงนี้อ่ะ
น้องโมมานั่งนี่ไหมล่ะแต่ตรงนี้ริมริมเหมือนกัน
หนูอยากนั่งที่มันเป็นแบบเนี้ย
หนูจะนั่งกับมามีแหละ
เออเออโอเคโอเค
เพราะว่านี้นะคะทุกคนเราก็จะลงไปหาพวกแบบว่าน้ำ
เพราะว่าตรงนั้นมันอุ่น มามีมันมีแบบช้างมัน
ซาซากินแล้วนะคะเพราะว่าหิวมาก
มันมี มันมีที่เนี่ยมี
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะทุกคน เราก็เลยจะต้องลงไปหาอะไรกินข้างล่าง ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่โลกแล้วนะคะ แล้วเอ่อตอนนี้เราอยู่ที่ไปนามาคาเฟ่นะคะทุกคนทุกคนมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องพัก
ตัวนี้เขียวเงี้ย
เอาไม่เป็นไรลูก
เราจะนั่งกินหมูกระทะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เตียงมันก็จะมีแบบนี้เลยนะคะทุกคนแต่ว่านอนพอหรือเปล่า
มีมีกี่ห้อง
<laughs> นี่แหละเดี๋ยวเราก็นอนลงกัน
อันนี้ห้องอะไรอ่ะนอนพอหรือเปล่า ห้องน้ำ
เดี๋ยวพี่จะเอาที่นอนเสริมมาให้ล่ะ
อืมเพราะว่าเรามาสี่คนปกติมันนอนได้ประมาณ
อืม
แค่สามคนได้สองคนนะคะ
อุ้ยจองจอง จองอันนี้
อืม
มันมี มันเป็นหัวใจ
แล้วเย็นนี้เราจะกินหมูกระทะ
ได้เดี๋ยวมามีจะเอาไปซื้อหมูกระทะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบก่อน อ่าโอเค
เดินไปที่คาเฟ่จะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน มันเข้าตรงไหน
ข้างหน้าค่ะ
ว้าย
เย็นนี้เรามีกินหมูกระทะ กระทะ
วันนี้มีหมูกระทะไม่มีผักนะคะทุกคน
สวยมาก มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
มันคือลูกอะไรอ่ะ
องุ่นเคียว
ใช่องุ่นอย่าเด็ดนะคะ
องุ่น
มันยังน้อยอยู่
มันคือองุ่นเคียวโฮ
องุ่นเหรอ
ใช่ค่ะ
คือองุ่นเคียวโฮ
สวยมาก
หนูรู้
ไม่เคียวโฮหรอก
เม็ดเคียวโฮนี่คือ
เราไม่รู้ลูกมันต้อง
คือเคียวโฮใหญ่ๆนี่คือเม็ดเคียวโฮ
เหี่ยวโค วีนัทบอกว่าเหี่ยวโค
มันเรียกว่าองุ่นเคียวโฮ
เหี่ยวโคไม่ใช่เหี่ยวโค ไป
นี่นะคะทุกคนเป็นองุ่นเคียวโฮแบบจิ๋วๆยังเด็ดไม่ได้เพราะว่ามันยัง
เหี่ยวโคเหี่ยวโค
เล็กอยู่มันยังกระป๊อยเดียว
มั่วจริงๆมั่วจริงๆเลย
มันเหมือนองุ่นเคียวโฮ
ไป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  ตอนนี้จะมาเข้าตรง
ถ่ายรูปไหมคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาถึงหน้าทางเข้าแล้วนะคะ
มันอาจจะยกยากมาอาจจะล่วงนะ ตรงนี้จะมา มาได้เหรอ
เดินเข้ากันค่ะ
เดินเข้ามาค่ะทุกคนเดินตามมาเลยนะคะ ถ้าปีมานี่อาจจะหล่น เพราะว่ามันยวดยาก
ถอดรองเท้าด้วยนะคะลูก
ค่ะ ดูเขาด้วยนะคะลูก ระวังตกนะคะ อยาก
เนี่ยทุกคนมันมีตาข่ายแบบนี้ด้วย
พี่โบมัน พี่โบเป็นตัวนี้ พี่โบเป็นตัวนี้
เป็นตาข่ายแบบเนี้ย
หนูจะเป็นตัวนี้
มันมีร่างลงมานั่ง เออ
พี่โบเป็นตัวนู้นพี่โบเป็นตัวนี้ไอ้หนูเป็นตัวนี้
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกัน
เสี่ยว ไม่รู้นะ
นี่นะคะตรงนี้ก็
ขอตัวลิ้นจี่โซดาค่ะ
นั่งนั่งนอนนอน ตอนนี้ก็สามารถมานั่งนั่งนอนนอนได้นะคะ
ชาเขียวค่ะของ
นอนได้สองฝั่งเลยมีตุ๊กตาด้วยนะ
ถ่ายรูปไหม
นี่ให้ลูก
ใช่ ค่ะค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
ลงไปข้างเดียวข้างบนไงข้างบนไง ก้าวข้างบนไว้ดินก้าวขาก้าวข้างบนแล้ว
เพื่อนไหม ไม่ร้อนมาก ตอนนี้ก็รอน้ำนะคะ
ใช่แต่มัน
หนูไปนั่งตรงหัวใจ
เอาไปนั่งตรงหัวใจมันมีถ่ายรูปให้
นี่นะคะทุกคนแล้วก็ได้น้ำมาแล้วพี่โบเป็น ชาเย็นเหรอ
ชานม
ชาเย็น
อ๋อชา
ชาเย็น
ชานมเหรอ
ชาเย็นค่ะ
ชาเย็นแล้วก็หนูก็เป็น
น้ำแดงโซดา
แดงโซดานี่ทุกคนตรงนี้มันมีปลาด้วย
มันมีปลา
ไหนอ่ะ
มีปลาเนี่ยมันบ้าอยู่ ตัวเดียวเองอ่ะ
อุ้ยมันมีสองตัวสองตัว เห็นไหมมันมีสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไงมันว่ายอยู่สีแดงๆนั่นน่ะ เนี่ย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 มันว่ายว่ายอย่างเนี้ยเนี่ยวิน่าเห็นยัง เห็นยังเนี่ย มีสองตัว ตอนนี้นะคะ
คนแล้วเราตอนนี้นะคะเราก็จะลงไปที่วงกลมตรงนั้นเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ทุกคนต้นกระบองเพชรใหญ่มากแล้วก็
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรให้ดูนะ
เรานะคะ ได้สั่งชาไทย
ลงต้องลง
กินชาไทย
น้องวีจะไปลงตรงไหนอ่ะเดี๋ยวมันไม่อยากรู้
ส่วนตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังจะเดินไปที่จุดถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นนะคะ
มันลงตรงนู้น นั่นน่ะเห็นไหมตรงท่าทางเข้าเห็นไหมที่มีดอกไม้สีชมพูอ่ะ
แล้วเราจะเดินมาทำไม ทุกคนเนี่ยเราลงผิดนะคะแล้วเราพี่โบ ฝึกการทรงตัวก่อน
ใส่รองเท้าสิน้องวีถอดรองเท้าทำไม
อันนี้คืออะไร ฝึกการทรงตัวอย่าเพิ่ง
ที่นั่ง
ฝึกการทรงตัว มาทุกคนเดี๋ยวเราทำฝึกการทรง
เอาน้ำไปไว้บนโต๊ะนู่นลูก
ไหน
ชาไทยเหมือนชาดำเลย
ไปโยกเยก
กระโดด
นะ
อย่าเหยียบตรงปลายนะเดี๋ยวมันแตกนะ หักลงไปนะจับกบของแท้
เสียวมาก เสียวหมี่
อย่าเอาอย่าไปโดนตรง อย่าไปเดินตรงปลายน้องมีก้าวขึ้นไปเลยอ้าว
ไปเริ่มใหม่เลย
อ่าก้าวไปเลยค่ะ
เพื่อนนี้แข็งแรง อันนี้น่าเสียวสุดเพราะว่ามันบางมาก
ก้าวเลยน้องวี เดี๋ยวตก
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กำลังกินข้าวเย็นอยู่ค่ะข้าวเย็นของเราคือหมูกระทะปะโปะนะคะ
อากาศเป็นไงหนาวไหม
อากาศหนาวมากเหมือนที่เขาพูดเลย อุ๊ย
เย็นเย็น
ดาว ดาวดาว ทุกคนเราเจอดาวค่ะ ปกติแบบว่าอยู่มันไม่เห็นเลยนะแต่ว่าอันนี้เราขึ้นมาปุ๊บว้าว
โอเค
เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย